สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อรถนะครับ ก็ EP นี้ผมจะไปซื้อรถตู้นะ เพราะว่าผมอยากได้รถตู้พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ มีแผนว่าจะลงไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปหารถตู้กันก่อน <laughs> ก็ผมดูไว้อยู่ 2-3 คันครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปจังหวัดโคราช เดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับ รถคันนี้ที่ผมจะไปดูก็ค่อนข้างสวยนะครับ ภายนอกดูสวย เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เพราะว่าดูในรูปเนี่ยยังไงมันก็สวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียว แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ารถเลยแล้วกันครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็ดูรถและรถเดิม body เดิมบางเลย อาจจะมีเก็บสีมาบางจุด นี่ยางสวยๆล้อแม็กด้วย นี่คันนี้ค่อนข้างสวย สีสวยๆนะครับ ที่ผมบอกว่ามีเก็บสีมานิดหน่อยเนี่ย จะมีหลักฐานตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นคราบสีขาวๆนิดเดียว แต่ว่า body มันเดิมนะ ผมส่องดูข้างล่างก็คือ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ให้ดูภายในก่อน ภายในประมาณนี้ แอร์เย็นนะ เจ้าของรถบอกคันนี้แอร์เย็น จะมีตำหนิอยู่ตรงนู้น ไอ้ผ้าตัวเนี้ยมันขาดอยู่ตรงนู้น เขาน่าจะ service แอร์หลัง เบาะสวย เบาะสวยเลย คอนโซลก็ยังสวยอยู่ คันนี้แอร์เย็นหน้าหลังนะครับ
หน้าหลัง
หน้าหลังเลย จอนี้ใช้ได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้
อ๋อ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ รถคันนี้ แชสซีสวยครับ แชสซีสวยทั้งเส้น ประตูออกแรงนิดหน่อย ข้างล่างก็สวย แชสซีเดิม เนี่ย แชสซีก็สวยทั้งเส้นเลย ครับ ประมาณนี้ คันนี้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แปลงมาแล้วเรียบร้อย อันนี้มุดมาดูใต้ท้องครับ นิดหน่อย แห้งๆ ภายนอกสวย ภายในก็พอดูได้ครับ ทะเบียนสวยด้วย โช้คใช้ได้ครับ โช้คใช้ได้ เนี่ยครับ ที่ผมบอกตำหนิ แล้วก็มีเบาะขาดไปแถวนึง แล้วก็มีตรงเนี้ย ไม้มันพองๆ ครับ แต่ว่า body เดิมนะ แล้วก็มีตรงเนี้ย มีรอยเก็บสี เจ้าของรถเขาสตาร์ทเครื่อง ควันขาว คันนี้เป็นเครื่อง 2L นะ วางเครื่องมาใหม่ เครื่องมีเอกสารครับ แต่ยังไม่ได้ลองเล่น โอเคครับ ภายนอกก็ประมาณนี้ มีเล่มมีเอกสารครบ บอดี้สวยนะ นะครับ มีเอกสาร อันนี้เอกสารเครื่อง แล้วก็เล่มเขียวมี เดี๋ยวผมขอคุยกันก่อนว่าเอาไงต่อ เดี๋ยวลุงก็จะสตาร์ทให้ดู ทีเดียวติด แอร์เย็น แอร์เย็นครับ คันนี้สภาพสวย
แล้ว ก็คนภาครัฐก็ต้องไปพักข้างในแหละ
รถเดิมๆ แต่ว่าก็มีแบบสนิมบ้างเล็กน้อย สภาพสีคันนี้สวยนะ คันเมื่อวานก็สวยครับ แต่ว่า เล่มไม่ตรง โช้คแบบดีมาก
ไม่ค่อยได้ขับ
เนี่ย
นะเพราะว่า
สีมันแตกครับตรงนี้
แต่คันนี้ ภาษีผมต่อแล้วแต่ว่าประกันไม่ได้ทำ
สภาพภายในนะ อันนี้ผมมาหารถไปใช้งานเองนะครับ สภาพภายในค่อนข้างดี เยี่ยมๆเลย อุ้ย เรามีของแถมด้วย มีเครื่องเสียง โห ถือว่าคุ้มอยู่ เบาะครบ เบาะสภาพดีเลย โอ้ แอร์เย็นครับ เนี่ย แอร์เย็นนะ แอร์เย็นเลย เบาะนั่งสบายครับ อันนี้เบาะหลัง เบาะมี3แถว ที่พักแขนครบ เบาะหน้า ขาดนิดหน่อย แต่ว่าสภาพดี คันนี้รถสวย คันนี้เป็นโฉมตาลึกนะครับ เจ้าของเขาจะขาย 80,000 นะ ก็ถือว่าสมราคา สีแตก ก็สีเดิมๆครับ คันนี้ในเล่มไม่รู้ว่าสีเขียวหรือสีฟ้านะ เสียงเครื่องเพราะมาก ข้างล่างแห้งๆเลย สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ อันนี้ไม่เลว อุปกรณ์ค่อนข้างครบ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยรายละเอียดกันก่อน เปิดดูห้องเครื่อง เครื่องแบบเครื่องนิ่มมาก เครื่องติดนิ่มๆเลย อันนี้เครื่องยนต์ 2L เดี๋ยวขอเช็คเลขเครื่องก่อนนะ เลขเครื่องตรงหรือเปล่า โอเค เมื่อกี้เช็คเลขเครื่องยนต์มา เดี๋ยวถ่ายให้ดู เข้าไปดูใน YouTube มาเมื่อกี้ <laughs> นะครับ ตำแหน่งเลขเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ ก็เลขเครื่องตรง เลขแชสซี เลขตัวถังตรงครับ และที่เหลือแล้วก็ดูสภาพละ ก็ถือว่าโอเคครับ อันเนี้ย
ได้แล้วหนอนเยอะมาก
สภาพสมบูรณ์เลย
เอาลูกหาลูกใหม่ดิหนู
สภาพสมบูรณ์อยู่
นั่น
คอนโซลหน้าก็ไม่แตกนะ
นู่นนั่นนั่นนั่น เนี่ย
ปกติแล้วพลาสติกตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ละคันที่ผมดูมา
ผมเอาไว้เนี่ย
อันนี้คือ
ทุเรียนมันไม่เห็นเป็นลูก
สภาพสวย
มันจะตายแล้วมั้งผมปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เห็นได้เลย
สวยอยู่
ผมไม่ค่อย
มีผ้าม่านให้ด้วย
นั่นมันต้องผมกินไม่เป็นผมก็ไม่ค่อยบำรุงอะไร
ติดไม่ยาก
ปลูกไว้เผื่อลูกมันมากรุงเทพ
อันเนี้ย เล่มเดิม เล่มตรง เลขเครื่องเลขแชสซีตรง คันเมื่อวานเนี่ยเลขไม่ตรง
ไปเอากินเลยหนูนู่น
ผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะ เสียดายครับคันนั้นสภาพก็สวย
มันยังไม่ มันยังไม่ทำมากแต่มัน
สวยอยู่ สีขาวด้วยชอบ อันนี้ก็ตามธรรมชาติแหละครับ รถเก่าๆ ตามเหลี่ยมตามสันเนี่ย มันจะมีแบบร่องรอยถลอกนิดหน่อย
อยู่เที่ยวมาผมอยู่คนเดียวนะตอนนี้
อันนี้จะเป็นเลขตัวถัง
บ้านไปไหนไม่บ้าน
นะครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เลขตัวถังตรง
ผมเลิกเราตั้ง30 ปีแล้ว
คอนโซลสวยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ คอนโซลหน้า สวย แล้วก็มีเครื่องเสียงแอร์เย็นหน้าหลัง มีเพลงให้ฟัง อันนี้ก็ยังสภาพสมบูรณ์อยู่ โอเคครับ ชอบแล้วแหละ อันนี้จะเป็นแผ่นเพจ อันเนี้ยตรง แผ่นเพจเดิมเลย
มาจาก บึงกาฬวันนั้นมาพระธาตุนาโดนต่อที่
โอเคสวย
รถนี่แหละ
เครื่องยนต์นิ่มๆ
พาลูกไปเที่ยวหิน
ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูหม้อน้ำก่อน
เปิดเลยนะ
สตาร์ทเลย โอเค น้ำไม่ดัน โอเค น้ำไม่ดันจ้า
พาไปทาง
อันนี้มาเล็งดูนะครับ
ให้ไปทาง จากรู้ที่ใหม่
เส้นตรงนะ
ทะลุไอ้พยัคฆภูมิพิสัยออกวาปีปทุม
เห็นไหม แสดงว่ารถไม่โดน
มหาสารคามนู้นเลย
รถยังไม่เคยชน
เนี่ยผมเลยเดี๋ยวไปนี่ดีกว่า
ตรง รถคันนี้วิ่งมา 518,676 กิโล ถือว่า รถวิ่งมาขนาดนี้ถือว่ารักษา body ได้ดีมาก รักษารถดีมากครับ รถสภาพสวย มีแค่สีนี่แหละที่ว่าเริ่มจะผุจะพอง สีเริ่มจะพองแล้ว ไฟหน้าเช็คแล้วออกครบ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรก เดี๋ยวไฟถอยยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวไปลองขับดู สวยเลย ได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วครับ
body เดียวกัน
ถอดเบาะออกไปทำรถบ้านก็น่าจะเหมาะนะ
มันคลาสสิก
สวยดี ผมเห็นเขาเอาไปใส่ล้อแม็กขอบ 17 ใส่ยางแก้มเตี้ย โหลดลงมาโคตรสวย เดี๋ยวเราต้องลองดูครับ
7 8 9 10 1 2 3 4
โอเค กลับบ้านกัน ขับรถกลับบ้านกันครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ขับรถตู้ กระจกมองข้างเขาก็เลนส์วายดี <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับ คันนี้แอร์เย็นขับสบายเลย พวงมาลัยแบบนิ่มมาก เกียร์ก็เข้าง่ายครับ เสียดายมันไม่มีวัดรอบเครื่อง มีแค่ เกจน้ำมันความร้อน แล้วก็ ความเร็ว วัดรอบไม่มี ไฟถอยไม่ออกนะ ส่วนไฟอันอื่นออกหมด
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3136
แต่ที่สำคัญคือคันนี้เครื่องดีมาก มันมีถูกกว่านี้นะครับ มีราคาถูกกว่านี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ไปซื้อเพราะว่ากลัวมันได้ไปทำเยอะ เราสู้เราซื้อคันที่มันแบบสมบูรณ์ดีกว่า จบกว่าเยอะเลย แล้วก็ไปทำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็พร้อมใช้งานละ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านผมก็จะไปเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดทั้งระบบ ตอนนี้ขับออกมาสักพักแล้วครับ เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวผมจะคำนวณว่ารถคันนี้กินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตร ก็เลขไมล์ถ่ายไว้แล้วครับ เลขไมล์ก่อนจะเติมนะ เดี๋ยวผมเติมเต็มถังไว้เลย เดี๋ยวก็กลับไป รอบที่2เนี่ย เดี๋ยวผมจะเติมเต็มถังอีกรอบ แล้วก็เรามาคำนวณกันครับ โอเค เราพร้อมเดินทางแล้วครับ ซื้อขนมขบเคี้ยวแก้ง่วง ไม่แก้ไม่ได้นะ ระยะทางยาวไกลมากเลย ความเร็วที่ใช้ก็อยู่แถวๆ80นะครับ ตอนนี้เข้าจังหวัดขอนแก่นแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงตัวเมืองนะครับ เพิ่งจะออกจากแถวๆอำเภอพล หรือว่ากำลังจะเข้าอำเภอพลไม่แน่ใจ น่าจะแถวๆอำเภอพลนี่แหละครับ ก็ไปเรื่อยๆ 80 ครับ ใช้ความเร็ว 80 จากจังหวัดนครราชสีมาสู่จังหวัดสกลนคร ก็ถือว่าทดสอบเครื่อง ทดสอบเครื่องทดสอบช่วงล่างนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีเสียงนะ เวลาเราตกหลุมหรือว่ากระแทก ทางไม่ค่อยเรียบเนี่ย มันจะมีเสียงแก๊กๆอยู่ด้านหลัง ผมลองไปโยกเบาะดูก็ปรากฏว่าเบาะแถวหลังนะครับ เนี่ยนะ ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นเบาะแถวหลังนะที่มันหลวม มันก็เลยมีเสียงแก๊กๆ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นที่ลูกหมากข้างล่าง ที่แท้ไม่ใช่ ก็แสดงว่าช่องล่างถือว่ายังดีอยู่ ช่องล่างเงียบ น้ำมันถังหนึ่งน่าจะเหลือๆครับ ไปถึงสกลนครเหลือๆเลย ตอนนี้เราจอดพักรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ออกจากเลี่ยงเมืองมาก็เลี้ยวซ้ายจอดพักรถเลย ได้เวลาเดินทางกันต่อครับ ให้ดูไฟหน้า ไฟหน้าออกนะ พวงมาลัยเบามากครับ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ปกติขับแต่รถกระบะ <laughs> ก็เดี๋ยวไม้นี้เราขับยาวๆเลยนะครับ ไม่จอดละ เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้กลับมาถึงจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงผมก็จัดการถ่ายของเหลวทั้งระบบเลยนะครับ ทั้ง น้ำหล่อเย็น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย คือถ่ายของเหลวทั้งหมดเลย แล้วก็ จะมีรื้อแผงประตูตรงนี้ เพราะว่าตัวมือหมุนของมันฝืดนะครับ ก็เลยให้ช่างรื้อออกมา แก้ไข จัดการแก้ไขให้ แล้วก็มีเปลี่ยนหม้อน้ำ เพราะว่าหม้อน้ำรั่ว เพราะว่าผมเอามาถ่าย น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็ เช็คเอาหม้อน้ำออกมาเช็ค ออกมาล้าง ปรากฏว่ามันรั่ว ก็เลยเปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนของใหม่ นี่เป็นไงครับ สตาร์ททีเดียวติด ก็วันนี้น่าจะเก็บงานไม่ทันครับ ร้านปิดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ พรุ่งนี้เปลี่ยนหม้อน้ำ อะไหล่ยังไม่มา เดี๋ยวช่างเอารถไปเก็บให้ ตอนนี้รถกลับมาแล้วนะครับ ก็ถ่ายของเหลวทั้งระบบนะ แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ย โดนหม้อน้ำไป1ใบ ก็จุกๆ <laughs> ก็เราเน้นจบๆนะครับ ไม่ซ่อมนะ มันไหนนะ นะครับ มันมีแตกตรงพลาสติกแบบเนี้ย ช่างเขาบอกว่าตรงพลาสติกเนี่ยมันแตก ก็เลย มันซ่อมไม่ได้ ที่จริงถ้าเขาจะซ่อมก็ได้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนไปเลยดีกว่า มันก็จะเป็นคราบสนิมนะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะเป็นเติมเป็นน้ำเปล่า แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นน้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อย ก็เน้นใช้งานยาวๆครับ ก็เดี๋ยวผมเอารถไปลองขับละวันนี้ ดูว่าเราจะได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะว่าเท่าที่ลองดูเนี่ย ช่างเขาก็บอกว่ารถค่อนข้างสมบูรณ์นะ ก็มันจะมีแค่ปัญหาเรื่องความร้อนที่มันไม่ปกติ แล้วก็แก้ไขไปแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ ตอนนี้ใช้งานได้เต็มระบบ ก็ยังไม่ไว้ใจครับ เดี๋ยวเอาไปลองก่อน สตาร์ททีเดียวติด กระจกขึ้นลงลื่นๆ ซ่อมแล้วครับ เปิดแอร์ แอร์เย็นนะ ได้ยินเสียงไหม แอร์เย็นครับ แอร์เย็น เข้าเกียร์นิ่มๆ อันนี้ปล่อยแต่คลัตช์นะ ก็ออกตัวสบายเลย เสียงเครื่องเพราะมาก แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์เย็นไหม <laughs> ไฟเลี้ยวออกครบนะครับ ซ้ายขวา อันนี้คือน้ำมันที่เราเติมตั้งแต่อยู่โคราชนะครับ เห็นไหม เพิ่งจะลดมายังไม่ถึงครึ่งถัง ช่างเอาไปลองหลายรอบ และช่างก็ขับโคตรเร็วเลย <laughs> ช่างขับรถเร็วมาก น่าจะเปลืองน้ำมันตอนที่ช่างเอาไปลองนี่แหละ 2-3 รอบ โอเคครับ รถขับดีมากเลย ปล่อยมือครับ ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างนุ่มเลย สำหรับผมมองว่าช่วงล่างนุ่มดี รถอายุ 30 กว่าปีนะ ใช่ไหม 30 กว่าเนาะ โอเคครับ คลิปลองรถก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเอารถไปเก็บก่อน ไปจอดในร่ม